ครับทีนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการขายหลักทรัพย์บ้างนะครับ เมื่อกี้เราพาซื้อแล้วนะครับ ซื้อหลักทรัพย์แล้ว ทีนี้การขายหลักทรัพย์ก็คือเราก็ต้องมีหุ้นนะครับอยู่ในพอร์ตอยู่แล้วนะครับ อย่างเมื่อกี้นะครับเราซื้อหุ้น ซี พี จี เข้าไปที่ หนึ่งพัน หุ้นนะครับอ่าสมมติว่าวันนี้นะครับอยากจะขายหุ้น ซี พี จี ออกนะครับ เราก็โอเคครับกด sell นะครับคลิกตรง sell นะครับแล้วก็ใส่ชื่อย่อหุ้นที่เราจะขายก็คือ ซี พี จี นะครับใส่จำนวนหุ้นเรามี หนึ่งพัน หุ้นนะครับ จะขายแค่ร้อยหุ้นก็ได้ สองร้อย หุ้นก็ได้อ่ะนะครับ ผมลืมบอกท่านว่าการซื้อหรือขายหุ้นนะครับ ขั้นต่ำต้องซื้อ หนึ่งร้อย หุ้นขึ้นไปนะครับอ่าสิบหุ้น ยี่สิบ หุ้นซื้อได้ไหมซื้อได้แต่ว่าต้องใช้ต้องใช้กระดานอีกตัวหนึ่งเรียกว่ากระดาน odd lot นะครับก็คือกระดานการซื้อเศษหุ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหน้ากระดานหลักก็คือต้องซื้อ หนึ่งร้อย หุ้นขึ้นไปนะครับหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยนะครับเป็นหลักร้อยขึ้นไปนะครับอ่ะสมมติจะขาย ซี พี จี นะครับ หนึ่งพัน หุ้นที่เรามี ทีนี้การขายหุ้นนะครับ เวลาจะขายนะครับ ให้เรามาดูช่องราคา offer นะครับช่อง offer นะครับ เวลาซื้อให้ไปดูช่อง bid นะครับ bid คือราคาเสนอซื้อ offer ราคาเสนอขาย ถ้าณขณะนี้ครับเราต้องการจะขาย ซี พี จี นะครับอ่าเมื่อกี้เราซื้อมาเท่าไหร่นะ เราซื้อมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก บาทนะครับ โดยหลักการครับเราซื้อ หนึ่งร้อยสิบหก ถ้าเราจะมีกำไรเราต้องขายราคาที่สูงกว่า หนึ่งร้อยสิบหก บาท เช่น ขาย หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้าศูนย์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ขึ้นไปแบบนี้นะครับ จึงจะมีกำไรนั่นเอง เพราะฉะนั้นอ่ะผมวางออเดอร์ไว้นะครับ สมมติอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด บาทนะครับ ก็คือราคานี้อ่าก็ใส่รหัส PIN หกศูนย์หก ตัว แล้วกด sell นะครับ ก็จะมี Dialog Box นะครับ เป็นการ confirm อีกทีหนึ่งว่า เราต้องการขาย ซี พี จี จำนวน หนึ่งพัน หุ้นนะครับ ราคา หนึ่งร้อยสิบแปด บาทต่อหุ้น คิดเป็นมูลค่ายอดขายทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด บาท ซึ่งราคานี้ครับยังไม่รวมค่าคอมและก็ แวต นะครับอ่า sell ไปอ่ะนะครับ เดี๋ยวขออภัยนะกรอกใหม่ ซี พี จี นะครับนะครับซึ่ง หนึ่งพัน หุ้น ราคา หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ อันนี้ก็ ศูนย์หก ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า sell นะครับเห็นไหมคำสั่ง ขายนะครับก็จะมาปรากฏตรงนี้ นะครับนี่ก็คือเวลาที่เราส่งคำสั่งเข้าไป นะครับนี่ก็คือราคาที่เราจะขายคือหนึ่งร้อยสิบแปดบาทเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องรอให้ราคา ซี พี จี นะครับปรับเพิ่มขึ้น นะครับจนถึงหนึ่งร้อยสิบแปดบาทขึ้นไปหุ้นของเราจึงจะขายออกได้ นะครับจึงจะสามารถขายออกได้ นะครับทีนี้คำถามถ้าเกิดว่าเราต้องการยกเลิก คำสั่งทำได้ไหมทำได้ครับก็ให้เรากดที่ cancel นะครับกดยกเลิกตรงนี้ นะครับกด cancel นะครับอ่าก่อนจะกด cancel นะครับต้องมาคลิกใน dialog box ก่อนว่าเราต้องการกด cancel รายการไหน นะครับอ่าอย่างเช่นเราต้องการยกเลิกของตัวยอดอ่าการขาย นะครับของออเดอร์ที่เราจะซื้อนะครับที่ราคาหนึ่งร้อยสิบห้าบาทของ ซี พี จี นะครับก็คลิกนะครับนำหน้าแล้วก็มากดยกเลิก cancel แล้วก็ใส่รหัสพินนะครับศูนย์หกตัวเช่นเดิม แล้วก็กด confirm ยกเลิกเข้าไป นะครับเห็นไหมฮะก็จะยกเลิกให้เรียบร้อย นะครับ เมื่อเรายกเลิกออเดอร์ปุ๊บยอดเงินก็จะคืนกลับมาให้เรา นะครับคืนกลับมาให้เรานะครับ Line available นี้ นะครับเช่นกันครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่อยากขาย ซี พี จี ท่านก็สามารถกดยกเลิกได้เช่นกันนะครับกดตรงนี้แล้วก็กดยกเลิกนะครับแล้วก็ใส่ พินนะครับศูนย์หกตัว นะครับแล้วก็กด confirm นะครับก็จะเป็นการยกเลิกออเดอร์ นะครับอ่ะทีนี้นะครับในหน้านี้นะครับนอกจากที่เราจะดูราคาหุ้นนะครับของบริษัทที่เราสนใจแล้วนะครับ ตัวช่องขวานะครับนี่ก็คือราคาหุ้นหรือเรียกว่าเรียกว่า trigger ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นทั้งตลาดหลักทรัพย์เลยนะครับว่าณขณะนี้เนี่ยมีการซื้อหุ้นขายหุ้นกันออกมาบ้าง นะครับเราก็จะเห็นชื่อย่อต่างๆตรงนี้นะครับออกมานะครับ ซึ่งนะครับในแพลตฟอร์มของตัว Click to Win นะครับตัวเมนูคำสั่งนั้นจะยังน้อยอยู่นะครับก็คือจะมีเพียงแค่ Market Portfolio นะครับ Bid Offer แล้วก็ Quote นะครับตรงนี้ การกดตรง Quote ก็คือเป็นการดูข้อมูลแบบละเอียด ของหุ้นนั้นๆนะครับอย่างเช่น ซี พี จี นะครับข้อมูลรายละเอียดของเขานะครับก็บอกเพิ่มเติมตรงนี้ว่านะครับ ราคาที่มีการเปลี่ยนแปลงภายในห้าสิบสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสูงสุดของเขาเนี่ยนะครับเคยทำไว้อยู่ที่นะครับ อยู่ที่นะครับหนึ่งร้อย ขอไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาท นะครับ และราคาลดลงต่ำสุดภายในห้าสิบสองสัปดาห์นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่บาท นะครับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในหนึ่งสัปดาห์นะครับอยู่ที่ติดลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในหนึ่งเดือนนะครับติดลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็การเปลี่ยนแปลงภายในสามเดือนติดลบ สิบห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนคอลัมน์ขวาสุดตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขทางการเงิน นะครับ อี พี เอส ก็คือ earning per share นะครับมาจากคำว่ากำไรต่อหุ้นคำว่าคำว่ากำไรต่อหุ้นก็หมายความว่า บริษัทนะครับสามารถทำกำไรสุทธิต่อการที่มีหุ้นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหุ้นเนี่ยได้กี่บาท นะครับสามารถมีความสามารถในการทำกำไรสุทธินะครับต่อหนึ่งหุ้นเนี่ยได้กี่บาท นะครับเพราะฉะนั้น อี พี เอส เนี่ยมันจะส่งผลต่อการจ่ายเงินปันผล นะครับถ้าท่านเป็นนักลงทุนนะครับท่านต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมว่า อี พี เอส เนี่ยนะครับบริษัท ไหนก็ตามที่มี อี พี เอส สูงๆเขาจะมีการจ่ายปันผลมากๆนะครับ พี อี นะครับมาจากคำว่า พี อี ratio ก็คือใช้ในการดูค่าความถูกความแพงของหลักทรัพย์นั้นๆนะครับ พี บี วี ก็คือ Price per book ก็คือราคาหุ้นเทียบกับมูลค่าทางบัญชี นะครับเปอร์เซ็นต์ yield ก็คืออัตราผลตอบแทนจากเงินปันผล นะครับอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับซึ่งหลักสูตรนี้นะครับยังไม่ได้เจาะลึกของการวิเคราะห์งบการเงิน นะครับอ่านะครับอันนี้จะเป็นหลักสูตรเบื้องต้นกันก่อนนะครับยังไม่ได้พาเจาะลึกของการวิเคราะห์งบการเงินเชิงลึกตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับนอกจากนี้ท่านก็ต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมว่าในการที่ท่านจะซื้อหุ้นต่างๆท่านก็ต้องไปดูค่า อี พี เอส ค่า พี อี พี บี วี นะครับพวกนี้เป็นการดูว่านะครับหลักทรัพย์ดังกล่าวเนี่ยนะครับมันมีค่าที่สูงเกินไปไหมค่า พี อี ตรงนี้นะครับจะใช้ในการดูค่าความถูกความแพงของหลักทรัพย์แต่ละหลักทรัพย์นะครับที่เกิดขึ้น นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวในช่วงต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของเนื้อหานะครับเกี่ยวกับด้านคริปโตเคอเรนซีนะครับ